ตอนที่ 1063 บุตรแห่งชีวิตจินเหมียวหลิน เมื่อผลที่ตามมาขององค์การระเบิดหายไปอย่างสมบูรณ์ใบหน้าของจักรพรรดิหลิวลี่ก็กลายเป็นขี้เถ้า แน่นอนว่าการระเบิดที่เกิดจากจินเหมียวหลิงไม่ถึงระดับของจักรพรรดิแต่ปฏิกิริยาพิเศษบางอย่างที่เกิดจากการปะทะกันของชีวิตและการทำลายล้างอย่างต่อเนื่องได้มาถึงระดับของจักรพรรดิแล้ว การทำลายและการสร้างที่ไม่สมดุลส่งผลกระทบและกระทบต่อกันและกันเช่นเดียวกับพลังงานชีวิตของตระกูลต้นไม้สีฟ้าทองที่ไม่มีที่สิ้นสุด และคริสตัลแห่งชีวิตทั้งสองยังคงระเบิดอย่างต่อเนื่องนานกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วภายในเมืองหลักละฉันเกรงว่ามันจะพังไปแล้วใช่ไหม คุณต้องรู้ว่านี่เป็นระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวที่เพียงพอกับการโจมตีของจักรพรรดิ เฟิงไปซวนลอยอยู่บนโล่แก้วในขณะนี้เห็นได้ชัดว่าผิวของเขาอ่อนแอเล็กน้อยและพลังของกฎในร่างกายของเขาก็โกลาหล เมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วเขาเป็นคนที่อยู่ใกล้ระเบิดที่สุดกฎแห่งธรรมชาติจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ทนไม่ได้การทิ้งระเบิดตามอำเภอใจที่ระดับจักรพรรดิกินเวลาครึ่งชั่วโมง เฟิงไปซวนยุ่งเหยิงคุณระเบิดไม่ได้ใช่ไหมเขาเริ่มถามถังซาน มันจะไม่ระเบิดพลังงานทำลายล้างที่สกัดจากมังกรดุร้ายแห่งการทำลายล้างนั้นน้อยมากถังซานยิ้มภายใต้การคุ้มครองของพลังงานชีวิตเขาไม่ได้ใช้พลังงานมากนัก จักรพรรดิที่ได้ยินการสนทนาระหว่างทั้งสองก็ตื่นขึ้นในทันใดจินเหมียวหลิงใช้วิธีการทำลายและเสริมชีวิตเพื่อทำให้การรุกรานของผู้ก่อการร้ายนี้เสร็จสิ้นหรือไม่ สมาชิกของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองของเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองก็มีความศักดิ์สิทธิ์ในทันทีไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมไม่มีจักรพรรดิในกลุ่มนี้และปรมาจารย์ก็ซื้อมังกรทรราชด้วยเพียงเพราะเขาคิดอยากจะทำพลังทำลายล้างของมัน อัจฉริยะจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์อดไม่ได้ที่จะพูดเกินจริงให้กับจินเหมียวหลินเขาสามารถนึกถึงผู้เฒ่าของตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองที่สามารถทำลายการหลอมรวมของชีวิตและแก้ปัญหาขององค์การขาดประสิทธิภาพการต่อสู้ของตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทอง ถ้าอย่างนั้นก็ไปต่อเฟิงไปซวนพูดต่อและอาณาจักรธรรมชาติก็ผลิบานอีกครั้งล้อมรอบโต๊ะแข่งขันทั้งหมดและความรู้สึกอ่อนแอบนร่างกายของเขาที่เกิดจากการระเบิดค่อยๆลดลงตามการขยายตัวของอาณาจักรธรรมชาติ นี่คือผลประโยชน์ของบุตรแห่งธรรมชาติตราบใดที่คุณอยู่บนระนาบนี้คุณจะได้รับพรทั้งหมดจากกฎของระนาบหากคุณเปลี่ยนใครสักคนแม้แต่นิรันดรอยู่หนิงเฉินก็อาจถูกฆ่าตายหลายครั้งต่อหน้าระเบิดเมื่อกี้ ถังซานก็ปล่อยอาณาเขตชีวิตของเขาอีกครั้งประกายสีน้ำเงินทองผลิบานและแยกทั้งสองด้านของเวทีออกจากพลังงานธรรมชาติเมื่อเฟิงไปซวนวางแผนที่จะรวบรวมพลังแห่งธรรมชาติเพื่อโจมตีถังซานเขาก็พบว่าส่วนหนึ่งของโดเมนธรรมชาติเชื่อมโยงกับอาณาเขตแห่งชีวิตไม่สามารถเปิดใช้งานได้ สนับมือบนเถาวัลย์ทั้ง8ที่อยู่ข้างหลังเขาชัดเจนขึ้นเรื่อยๆถังซานยิ้มและดึงเถาวัลย์สีน้ำเงินทองทั้งหมดที่ก่อนหน้านี้เชื่อมต่อกับพื้นกระจก การแสดงออกของผู้ชมเปลี่ยนไปทันทีไม่เพียงแค่ผู้ชมทั่วไปเท่านั้นแต่ยังรวมถึงใบหน้าของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองและจักรพรรดิด้วย เหล่านี้เป็นหอกผลึกที่เกือบจะสมบูรณ์แบบ8ชิ้นซึ่งค่อนข้างคล้ายกับหอกที่หนุนหลังด้ามของราชินีแห่งสมบัติแดงแต่พวกมันมีจำนวนมากกว่านั้น หอก2ตัวล่างรองรับค่อยๆยกถังซานขึ้นไปสูง30เมตรในขณะที่หอกอื่นๆยังคงถูกดึงออกจากแท่นเคลือบ ที่ชายของฉันเปลี่ยนเป็นแมงมุมใช่ไหมเหมียวเซินตกตะลึง เงาของต้นไม้สีน้ำเงินทองที่อยู่ข้างหลังเขาถูกขยายให้สูงอย่างน้อย30เมตรขาแมงมุมสีน้ำเงินทอง8ตัวแกว่งไปมารอบๆแกนของขาแมงมุมนั้นยังมีเส้นไหมสีทองเชื่อมเข้าด้วยกันเช่นเดียวกับหลอดเลือดของขาแมงมุม ที่เฟิงมีความจริงฉันไม่รู้ว่าคุณเคยได้ยินเรื่องนี้หรือเปล่าถังซานยิ้มรากฐานของธรรมชาติคือชีวิต ถ้าเจ้าเป็นบุตรแห่งธรรมชาติในฐานะราชาแห่งตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองข้าคือบุตรแห่งชีวิต กระตุ้นขาแมงมุมสีน้ำเงินทองมือขวาของถังซานสะบัดขึ้นไปบนเวทีอีกครั้งและหอกสีน้ำเงินทองขนาดใหญ่ควบแน่นอยู่ในมือของเขา ลมเปลวไฟฟ้าร้องและฝนประสานเข้าด้วยกันและร่างกายของเฟิงไปซวนค่อยๆแข็งทื่อในอาณาจักรธรรมชาติ โดเมนสีน้ำเงินทองกลืนกินโดเมนธรรมชาติด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าและร่างกายของถังซานก็ขยับไปทางเฟิงไปซวนเล็กน้อยในเวลานี้ มากกว่าครึ่งของขาแมงมุมชี้ไปข้างหน้าอย่างโจ่งแจ้งภายใต้ม่านแห่งชีวิตใบหน้าของเฟิงไปซวนเป็นสีซีดปลายขาและหอกของเขาอยู่ใกล้กับร่างกายของเฟิงไปซวนอย่างไม่มีขอบเขต หากเจาะขานี้เส้นสีทองที่ดูเหมือนจะกว้างเท่ากับแม่น้ำทั่วไปจะกลืนกินพลังชีวิตของเฟิงไปซวนในทันที ฝ่าบาทข้าชนะแล้วถังซานนำหอกสีน้ำเงินทองและขาแมงมุมสีน้ำเงินทองกลับมาและพูดกับจักรพรรดิหลิวลี่สวรรค์ ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองจินเหมี่ยวหลินราชาสีน้ำเงินและสีทองในทันทีที่ผู้ชมทั้งเวทีส่งเสียงเชียร์อย่างบ้าคลั่ง ตอนที่ 1064 ร่วมกับจักรพรรดิวันนี้จะมีรอบรองชนะเลิศ2รอบเนื่องจากจุดอ่อนของหนิงเฉินกอบลินจำนวนมากรู้สึกว่าเกมแรกไม่มีความหมายและความคาดหวังทั้งหมดก็วางไว้ในเกมที่2แต่เมื่อเห็นจินเหมี่ยวหลินออกมาทุกคนคิดว่ามันเป็นเกมที่จะตัดสินทันที แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือการสัมผัสของกฎทั้งสองของธรรมชาติและชีวิตการหลอมรวมขององค์การทำลายชีวิตความสามารถในการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนใครที่ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองไม่เคยได้ยินความประหลาดใจและอุบัติเหตุทุกประเภท ปรมาจารย์ต้นไม้สีน้ำเงินทองซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นนักรบเหรียญทองม่วงโดยพวกกอบอลิงในที่สุดก็เอาชนะฟีนิกซ์ที่บดขยี้ราชาลี่อย่างได้อย่างง่ายดายจนแทบพังทลาย ในขณะนี้จิตใจของนางฟ้าทั้งหมดเต็มไปด้วยถังซานที่ถือหอกเวทมนต์สีน้ำเงินทองและควบคุมหอกแมงมุมสีน้ำเงินทอง4อันให้อยู่ต่อหน้าเฟิงไปซวน กอบลินบูชาผู้แข็งแกร่งโดยเฉพาะผู้แข็งแกร่งอย่างจินเหมียวหลินที่ทุกคนไม่ชอบและในที่สุดก็เปลี่ยนจากความพ่ายแพ้เป็นชัยชนะ นอกจากนี้ในเวลานี้พนักงานในบ้านประมูลศาลบรรพบุรุษก็ระเบิด ในการเบื้องต้นอัตราต่อรองของจินเหมียวหลินของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองอยู่ที่10-1 แต่ต่อมาเนื่องจากชัยชนะที่น่าประหลาดใจมากมายของจินเหมียวหลินในที่สุดเขาก็ตกลงไป2-1 ตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองยังได้รับเหรียญทองสีม่วงมากกว่า 100,000 เหรียญเนื่องจากชัยชนะเหนือจินเหมียวหลินการสูญเสียครั้งนี้ดึงดูดความสนใจของศาลบรรพบุรุษในขณะนั้น แต่มีผู้เข้าแข่งขันหลายคนในรอบแรกและมีโต๊ะเดิมพันมากมายทุกชัยชนะของจินเหมียวหลินนั้นสมเหตุสมผลใช่ศาลบรรพบุรุษไม่มีปัญหาในการมองหาตระกูลต้นไม้น้ำเงินทอง แต่ในรอบรองชนะเลิศผู้เล่นเกือบทุกคนเป็นราชาปีศาจสูงสุดที่เข้าใจพลังของกฎหมายอัตราต่อรองของจินเหมียวหลินเป็น10-1 อีกครั้งและการตัดสินใจครั้งสุดท้ายครั้งนี้คือเขาจะสามารถเข้าสู่3อันดับแรกและชนะได้หรือไม่ ไม่มีใครคิดว่าจินเหมียวหลินสามารถชนะได้ดังนั้นนางฟ้าเกือบทั้งหมดที่สามารถเข้าร่วมแบบทดสอบได้มอบส่วนหนึ่งของมูลค่าสุทธิให้กับจินเหมียวหลินและพวกเขายังสามารถได้รับเงินคืน1 ใน 10ของเงินที่แย่ที่สุด ตระกูลบลูโกลทรียังวางเหรียญทองม่วงจำนวน 100,000 เหรียญที่ได้รับในรอบคัดเลือกจากผู้เฒ่าของพวกเขา ผู้คนในการประมูลศาลบรรพบุรุษยังคงสนุกสนานในตอนนั้นโดยคิดว่ากลุ่มบลูโกลทรีโชคดีที่ชนะเหรียญทองม่วง 100,000 เหรียญทองในรอบแรกจึงจงใจส่งกลับทั้งหมดเพราะเกรงว่าศาลบรรพบุรุษจะโกรธ แต่ในขณะนี้พร้อมกับการระเบิดของลมหนาวของจินเหมียวหลินและเฟิงไปซวนผู้ชนะ3คนสุดท้ายขององค์การแข่งขันก็ปรากฏตัวขึ้นและเงินฝากของเผ่าต้นไม้น้ำเงินทองเพิ่มขึ้น10เท่า 1 ล้านเหรียญทองสีม่วงการประมูลศาลบรรพบุรุษปกติบวกกับเรคอของโต๊ะพนันและเงินจากตั๋วทั้งหมดกำไรสุดท้ายที่นำมาสู่ศาลบรรพบุรุษคือ 980,000 เหรียญทองม่วงพอดี หลังจากการต่อสู้เพื่อครอบครองจักรพรรดิหลายคนพยายามทำเงินอย่างเต็มที่แต่สุดท้ายพวกเขาก็สูญเสียเหรียญทองสีม่วงไป 20,000 เหรียญ 20,000 เหรียญทองม่วงนั่นคือ 20,000 เหรียญทองม่วงเพียงพอที่จะซื้อสิ่งประดิษฐ์ระดับกลางถึงสูง1 ล้านเหรียญทองสีม่วง1 ล้าน 1 ล้านการเก็บเกี่ยวทั้งหมดของศาลบรรพบุรุษใน1ปีไม่ใช่1 ล้าน การประมูลทั้งหมดของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองมีราคาไม่ถึง1 ล้าน เมื่อมองไปที่ข้อมูลน้ำที่ไหลอยู่ข้างหน้าเขาร่างสีเงินขาวก็ปรากฏตัวขึ้นในฉากการต่อสู้ของจักรพรรดิ ผู้หญิงคนนั้นรีบไปที่ถังซานซึ่งล้อมรอบด้วยต้นไม้สีฟ้าทองและด้วยมือข้างหนึ่งเธอยกถังซานขึ้นที่คอของเขาทันที พูดมา คุณวางแผนมานานแค่ไหนแล้วคุณซื้อมาเท่าไหร่ ผู้หญิงคนนั้นโกรธจัดโดยไม่สนใจผู้ชมหลายแสนคนและจักรพรรดิมากมายรอบตัวเธอ การสังหารสีเงิน เสียงของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์มาจากพื้นที่การดูของจักรพรรดิจิตสำนึกของเขาล็อกไปที่ผู้หญิงผมสีเงินทันที จากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็คุกเข่าลงต่อหน้าถังซานที่เพิ่งชะลอตัวลง จักรพรรดิคุณรู้หรือไม่ว่าเขาทำเงินได้เท่าไหร่จากโต๊ะพนัน ผู้หญิงหันศีรษะด้วยความยากลำบากและมองไปที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ด้วยความไม่เชื่อ เขาเป็นจักรพรรดิในอนาคต ภายใต้แรงกดดันของจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ร่างของมังกรอวกาศในระดับราชาปีศาจตัวใหญ่หดตัวและโค้งมนต่อหน้าถังซานและกลายเป็นฟองเลือดภายใต้ความคิดเห็นของทุกคน ไม่มีใครสามารถรุกรานความยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิได้ จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์เหลือบมองดูนางฟ้าทั้งหมดอย่างเย็นชา จากนี้ไปตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองจินเหมียวหลินตระกูลมังกรสดใสซูอันอยู่ตระกูลปีศาจนกยูงเสี่ยวเหมยคือจักรพรรดิสามองในอนาคตของราชสำนัก บัลลังก์ของจักรพรรดิจะถูกสงวนไว้สำหรับพวกเขาเป็นเวลา10 ปีและภายใน10 ปีพวกเขาจะแบ่งปันอำนาจเดียวกันกับจักรพรรดิ ฝ่าบาทจิ้งจอกสวรรค์หลายเสียงมาจากปากของกอบลินต่างๆในเวลาเดียวกันและเสียงก็ดังมากจนถังซานซูอันอยู่และเสี่ยวเหมยเข้ามาอย่างช้าๆภายใต้อำนาจแห่งความโชคดีของผู้ยิ่งใหญ่จักรพรรดิจิ้งจอกสวรรอเขสู่พื้นที่รับชมที่เป็นของจักรพรรดิ เสี่ยวเหมยในฐานะผู้ริเริ่มการต่อสู้ของจักรพรรดิและการแข่งขันเพื่อคัดเลือกญาติคุณมีคุณสมบัติที่จะเป็นคนแรกที่เลือกอีกครึ่งหนึ่งที่คุณต้องการใช้ชีวิตด้วย บทที่ 1065 ไม่มีรอบชิงชนะเลิศ เสี่ยวเหมยตกตะลึง การอยู่ใน3อันดับแรกนั้นเทียบเท่ากับการได้แชมป์ในเกมนี้ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์เห็นความสงสัยของเสี่ยวเหมยและพูดต่อ ความสามารถในการเป็นคนแรกที่เลือกอีกครึ่งหนึ่งของตัวเอง ไม่ว่ารอบชิงชนะเลิศจะจบลงหรือไม่ก็ตาม ก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างใดๆให้กับเหมยกงจือ เข้าใจแล้วฝ่าบาท เสี่ยวเหมยทำความเคารพจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสอวัก ในเวลาเดียวกันยกเว้นหนิงเฉินและภรรยาของเขาผู้เล่นทุกคนที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศทั้งหมดถูกเรียกตัวเข้าสู่เวทีการแข่งขันโดยจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ ในฐานะจักรพรรดิคุณควรจริงจังกับการเลือกสามีของคุณมากกว่านี้ เสี่ยวเหมยได้ยินเสียงของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์อีกครั้ง เมื่อมองดูอัจฉริยะของเผ่ากอบลินในชุดต่างๆต่อหน้าเขารอยยิ้มที่ไม่เคยปรากฏต่อหน้าใครอย่างช้าๆก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเสี่ยวเหมย เธอเฝ้าดูชายผิวสีฟ้านับครั้งไม่ถ้วนระหว่างการต่อสู้ของจักรพรรดิ พลิกการอนุมานของตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อใดก็ตามที่เธอคิดว่าจินเหมียวหลินน่าจะเป็นทางซานจินเหมียวหลินมักจะชนะเกมในลักษณะที่แปลกมาก พฤติกรรมที่น่าอับอายและน่าอับอายทุกประเภทไม่สอดคล้องกับความประทับใจของเธอที่มีต่อเขา ถังซานวางกลยุทธ์ช่วยเธอแก้ปัญหาราชาอสูรหมีราชาปีศาจหมาป่าและราชาปีศาจเสือดาวในเมืองเคอรี่ได้อย่างง่ายดายเธอช่วยให้เธอคว้าแชมป์ดับเบิลแชมป์อีกครั้งโดยไม่แสดงความแข็งแกร่งในซูติ้งคลาสสิก เมื่อเผชิญหน้ากับการไล่ล่าของจักรพรรดิทมิฬเขาไม่สามารถตื่นตระหนกกระตุ้น teleport ระยะไกลพิเศษ และตอบสนองด้วยคำสั่งของดาบเผชิญหน้ากับจักรพรรดิทมิฬคนเดียวเขาบังคับให้อีกฝ่ายทำข้อตกลงเลือดช่วยเขาเอาตัวรอดจากเจ้าเมืองการซักถาม8เสียและ6โลหะผสมของภัยพิบัติชั่วร้ายเขาใช้ภายใต้การคุ้มครองของเขา9สวรรค์และ10โลกได้ทำลายล้างมหันตภัยการทำลายล้างซึ่งเป็นเจตจำนงอันน่าสะพรึงกลัวที่จักรพรรดิแห่งราชสำนักบรรพบุรุษไม่อาจโต้แย้งได้แอลมันก็กลายเป็นก้าวย่างสำหรับเขาที่จะก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้น แม้แต่สถานที่ที่เผ่าพันธุ์มนุษย์อาศัยอยู่ต่างแดนก็ได้รับการแก้ไขโดยเขาด้วยความฉลาดของเทพเจ้าแห่งท้องทะเลและเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็พบพันธมิตรของเผ่าทะเลที่มีพลังเท่ากับยักษ์ทะเลและมังกรทะเล ก่อนที่เธอจะรู้ตัวในหัวใจของเสี่ยวเหมยถังซานเป็นคำพูดแห่งปัญญาต่อหน้าเธอเขามีเกียรติและสง่างามอยู่เสมอไม่กว้างและแข็งแรงเท่าไหร่ของมอนสเตอร์แต่สามารถปกป้องเธอจากการโจมตีได้ลมและน้ำค้างแข็งทั้งหมด เขาจะขอความช่วยเหลือในระหว่างเกมได้อย่างไร ไม่ได้ใช้หอกมังกรแสงเพื่อเอามันออกจากถุงเก็บอวกาศเลยเหรอ แม้ว่าความสามารถของเถาวัลย์ของจินเหมียวหลินจะค่อนข้างคล้ายกับจักรพรรดิสีน้ำเงินเงินของถังซานแต่เสี่ยวเหมยไม่เคยรู้สึกว่าจินเหมียวหลินคือถังซานตรงกันข้ามเฟิงไปซวนผู้ซึ่งเก็บไพ่ตายไว้เสมอจะประพฤติตัวเหมือนเขามากขึ้นถ้าเขาไม่ยอมรับความพ่ายแพ้หลายครั้งต่อถังซาน การต่อสู้ครั้งสุดท้ายพลิกโฉมการรับรู้ของนางฟ้าทั้งหมดเกี่ยวกับตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองและยังทำให้เสี่ยวเหมยค้นพบว่าผู้ชายในตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองไม่ได้โง่เขลาอย่างที่เขาคิด การระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวที่ทำลายการหลอมรวมของชีวิตนอกจากเขาแล้วเสี่ยวเหมยไม่เชื่อว่าใครบนระนาบนี้สามารถทำสำเร็จได้ แม้ว่าหอกสีน้ำเงินทองจะไม่ได้ปลดปล่อยทักษะเวทมนต์ใดๆแม้แต่ภายใต้การจำลองโดยเจตนาของถังซานท่าทางในการถือหอกก็แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง แต่ความมั่นใจในตนเองที่คุ้นเคยนั้นในที่สุดทำให้เสี่ยวเหมยเข้าใจว่าทำไมราชาต้นไม้สีฟ้าทองผู้นี้ที่ชื่อจินเหมียวหลินยังคงต่อต้านเขา การเสนอราคาสำหรับดาบเงาไม่ใช่การผลักดันราคาเขาต้องสัมผัสได้ถึงเอกลักษณ์ของดาบเงาเร็วกว่าตัวเขาเอง การโค่นล้มเสาจักรพรรดิมนุษย์ก็เพื่อปกป้องตัวเองต่อหน้าจักรพรรดิหลายองค์ไม่เช่นนั้นทำไมเขาถึงเสนอราคาโดยตรงที่เผ่าปีศาจนกยูงไม่สามารถจ่ายได้ สร้อยคอแห่งการอธิษฐานจิตก็อยู่ในมือของเขาเช่นกันมันถูกเตรียมไว้สำหรับตัวเขาเองหรือเปล่า ช่างเป็นแนวคิดที่ครอบงำชีวิตเดียวกันถ้าอยู่กับเขาดูเหมือนว่าทุกอย่างจะโรแมนติก เสี่ยวเหมยละสายตาจากใบหน้าของผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนนาทีละคนและในที่สุดก็นั่งลงบนใบหน้าสีฟ้าที่เธอไม่คุ้นเคย เสี่ยวเหมยยิ้มรัศมีสีม่วงที่ไม่ง่ายที่จะดึงดูดสายตาของเขาราวกับว่าเขากำลังให้คำตอบสุดท้ายแก่เสี่ยวเหมย ผู้เฒ่าจินตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองยินดีผูกมิตรกับเผ่าอสูรนกยูงตลอดไปหรือไม่ การกระตุ้นพื้นที่ด้วยคำอธิบายประกอบของนางฟ้าหลายแสนคนในราชสำนักของบรรพบุรุษเสี่ยวเหมยมาที่จินเหมียวหลิน จุดอ่อนของเขาส่วนใหญ่ฟื้นตัวและหนิงเฉินซึ่งยืนอยู่บนแท่นดูเพื่อดูผลลัพธ์สุดท้ายแสดงรอยยิ้มที่มีความสุขให้กับจินเหมียวหลิน ในกล่องของตระกูลต้นไม้น้ำเงินทองสมาชิกกว่า100 คนของตระกูลต้นไม้สีน้ำเงินทองกำลังเดือดดาลในขณะนี้ เจ้าหญิงนกยูงเชิญคุณแน่นอนเธอเต็มใจจินเหมียวหลินพลิกข้อมือของเขาและแหวนสีน้ำเงินทองที่เปล่งประกายชีวิตบริสุทธิ์ก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา ใบหญ้าสีทองซีดล้อมรอบวงแหวนควบแน่นรูปร่างของหญ้ารูปหัวใจจำนวนมากผ่านลวดลายกลวงที่ด้านหลังของใบหญ้าเป็นนกยูงเหมือนจริง